สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่านะครับวันนี้มาพบกับแสงทองสองทางอีกเช่นเคยนะครับกับเหรียญห้าบาททั้งสองปีพศนะครับแล้วก็เหรียญสิบบาทหนึ่งปีพศนะครับที่ ทั้งสองมีอยู่สอง สองปีพศนะครับที่พี่ๆน้องๆลุงป้าอานั้นนะครับ ก็ยังส่ง ข้อความนะครับส่งข้อความเข้ามาสอบถามกันเยอะมากมายเลยทีเดียวนะครับซึ่งวันนี้แสงทองสองทางก็จะนำเอาสองปีพศเหรียญสิบบาทกับเหรียญห้าบาทนั้นเอามาตอบคำถามพี่ๆน้องๆนะครับแล้วก็เอาเหรียญห้าบาทอีกปีพศหนึ่งเอามาพูดคุยกันนะครับโดยหยิบยกเอานะครับปัญหาบ้านเมืองนะครับในคราวนั้นนะครับเอามาพูดคุยนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับช่วงนี้นั้นนะครับพี่ๆน้องๆนักศึกษานะครับออกมาเดินนะครับเรียกร้องต่างๆซึ่งเป็นตัวแทนให้กับ คนไทยทั้งประเทศนะครับเศรษฐกิจของเรานั้นนะครับมันถดถอยมาเยอะมากแล้วนะครับบ้านเมืองของเรามันเดินถอยหลังมาเยอะมากแล้วนะครับตอนนี้จะเลย กรุงศรีอยุธยากลับไปจนถึงไหนแล้วนะครับตอนนี้นะครับก็ เอาละนะครับจะดีร้ายอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกัน ใน เหตุการณ์ต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นในครานั้นนะครับซึ่ง เหรียญห้าบาทเหรียญนี้นะครับจะเป็น ความทรงจำนะครับซึ่งเป็นเหรียญประวัติศาสตร์ของ ชนิดราคาห้าบาทเลยทีเดียวนะครับเหรียญเหรียญนี้นะครับของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นั่นเองนะครับปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับซึ่งวันนี้นั้นเหตุการณ์ต่างๆนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยว เราไปพูดคุยกันนะครับ เราย้อนกลับไปนะครับย้อนกลับไปในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ ผู้นำ รัฐบาลนั้นนะครับรัฐบาลนะครับตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับก็จะมีรัฐมนตรีอยู่สามท่านนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับช่วง มีปัญหาบ้านเมืองของเรามานะครับจนถึงปีหกสามนี้นะครับอ่าก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับไม่ได้แตกต่างกันเลยเอออไปนะครับเอาละนะครับวันนี้ จะมีอะไรนะครับเราไปที่เหตุการณ์เลยนะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับเดือนมกราคมนั้นนะครับประเทศไทยเริ่มใช้ระบบ การเก็บภาษีนะครับภาษีมูลค่าเพิ่มนั่นเองนะครับซึ่งภาษีมูลค่าเพิ่มนี้นะครับส่งผลให้กับผู้บริโภคนะครับส่งผลกระทบกับผู้บริโภคนะครับคือประชาชนคนไทยเรานี่แหละนะครับส่งผลอย่างมากเลยทีเดียวนะครับซึ่งภาษีนี้นะครับภาษีมูลค่าเพิ่มนี้นะครับ หรือที่เรียกกันทั่วไปว่า แวต นะครับเป็น แวต เป็นภาษีทางอ้อมนะครับ ประเภทหนึ่งที่เรียกเก็บจากบุคคลที่ซื้อสินค้านะครับ ที่ซื้อสินค้าหรือรับบริการนะครับ นั่นก็คือ แวต นะครับหรือว่าภาษีมูลค่าเพิ่มนั่นเอง อย่างที่เราไปซื้อเหล้าหรือว่าไปซื้อเครื่องเสียงหรือว่าไปซื้ออะไรนะครับ เขาก็จะคิดภาษีมูลค่าเพิ่มขึ้นมานะครับ เราแทนที่เราจะได้ เฮ้ยโทรทัศน์สีอ่าสิบสี่นิ้วราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ ปกติเพิ่มขึ้นมาอีกเป็นภาษีมูลค่าเพิ่มขึ้นมาก็จะจ่ายเข้าไปสองร้อยบาท หรือว่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอย่างนั้นเองนะครับ นั่นก็คือภาษีที่เขาบวกเข้าไปนะครับ โดยเก็บเฉพาะนะครับมูลค่าส่วนที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนที่เพิ่มขึ้นในแต่ละขั้นตอนการผลิตนะครับ นั่นก็คือภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ เราจะไม่ขยายความต่อไปนะครับของภาษีนะครับ เรากลับไปที่เหตุการณ์นะครับ วันที่แปดมีนาคมนั้นนะครับ เรือโดยสารระหว่างศรีราชาเกาะสีชังนะครับ ถูกเรือบรรทุกน้ำมันนะครับ ชนนอกชายฝั่งนะครับนั่นก็คือวันที่แปดมีนาคมนะครับแปดมีนาคมโดยมีผู้เสียชีวิตหนึ่งร้อยสิบเก้าคนนะครับ ผู้เสียชีวิตหนึ่งร้อยสิบเก้าคนในเรือนั้นหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดคนนะครับนั่นก็คือวันที่แปดนะครับเรือโดยสารนั่นเองนะครับส่วนวันที่ยี่สิบ สองมีนาคมนะครับวันที่ยี่สิบสองมีนาคมมีการเลือกตั้งเฮ้ยนะครับชอบไหมล่ะนะครับแต่ช่วงนี้แสงทองสองทางก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันนะครับเลือกตั้งเลือกมาแล้วได้อะไรนะครับ <laughs> แย่นะครับ มีการเลือกตั้งนะครับเลือกตั้งทั่วประเทศนะครับมีการเลือกตั้งอ่าเราไปดูการเลือกตั้งนะครับ ว่าการเลือกตั้งนั้นนะครับ เป็นกระบวนการนะครับการเลือกตั้งคืออะไรนะครับ การเลือกตั้งนะครับก็คืออ่าเป็นกระบวนการวินิจฉัยนะครับ สั่งการวินิจฉัยสั่งการอย่างเป็นทางการซึ่งประชาชนเลือกนะครับซึ่งประชาชนเลือกปัจเจกบุคคลเพื่อดำรงตำแหน่งทางการเมืองนั่นเองนะครับนั่นก็คือการเลือกตั้งนะครับ อ่าเพื่อดำรงเอาคนนะครับเลือกเอาคนที่เราไว้วางใจนั้นเอามาเป็นผู้นำนะครับเป็นปากเป็นเสียงให้เรานั่นเองนะครับนั่นก็คือการเลือกตั้งนะครับเอามาคนนี้มาดำรงตำแหน่งทางการเมืองเพื่อเป็นปากเป็นเสียงให้เรานะครับแต่ตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับ <laughs> คิดเองนะครับ ซึ่งเลือกตั้งเป็นกลไกปกติที่ใช้ในระบอบประชาธิปไตยนะครับแบบมีผู้แทนนั่นเองนะครับมาตั้งแต่คริสตศตวรรษนะครับมาตั้งแต่คริสตศตวรรษที่สิบเจ็ดแล้วล่ะนะครับการเลือกตั้งนะครับเรากลับไปที่เหตุการณ์ต่อนะครับ ซึ่ง การเลือกตั้งในครานั้นนะครับวันที่ยี่สิบสองมีนาคมนั้นนะครับพรรคที่ได้ตำแหน่งนะครับพรรคที่ได้คะแนนเสียง นะครับก็คือพรรคสามัคคีธรรมนั่นเองนะครับพรรคสามัคคีธรรมของ นายณรงค์วงศ์วรรณนะครับนายณรงค์วงศ์วรรณนะครับซึ่งก็จะมีเสียง ไม่ตอบรับนะครับก็จะมีมีปัญหานะครับการเลือกผู้ผู้นำนะครับ ซึ่งได้คะแนนขึ้นมาเป็นลำดับหนึ่งนะครับส่วนต่อมานั้นนะครับวันที่สิบเจ็ดนะครับส่วนวันที่สิบเจ็ดพฤษภานะครับสิบเจ็ดพฤษภาก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าเหตุการณ์นั้นมันจะมาถึงทุกวันนี้หรือเปล่านะครับว่ามันจะซ้ำรอยกันไหมนะครับที่ ข้าราชการนะครับทหารตำรวจนะครับที่เข้ามา ใช้อำนาจนะครับ ก็คือหยิบยกพรกต่างๆนะครับขึ้นมาบังคับใช้นะครับเพื่อ รักษาอำนาจตัวเองนะครับรักษาอำนาจตัวเองนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่น้องคนไทยนั้นจะเจอปัญหาแบบนี้อีกหรือเปล่านะครับอ่าก็ต้อง คอยดูกันต่อไปนะครับว่า พี่น้องนักศึกษานั้นนะครับเขาจะมีกลไกหรือว่ามี แบบแผนที่ ชัดเจนมากน้อยขนาดไหนนะครับที่จะ ชนะใจของทุกๆคนนะครับชนะใจของทุกๆคนเพื่อดึงเอาความสนใจนั้นเหล่านั้นเข้าไปเป็นฐานกำลังนะครับ น่าสนใจนะครับในวันที่สิบเจ็ดพฤษภานะครับซึ่งทหารและประชาชนผู้ชุมนุมนะครับเรียกร้องประชาธิปไตยนั้นเริ่มประทะกันปะทะกันนะครับนั่นก็คือวันที่สิบเจ็ดนะครับซึ่งการเรียกร้องประชาธิปไตยคำว่าประชาธิปไตยนั้นมาอย่างไรนะครับ คำว่าประชาธิปไตยนะครับเป็นระบอบการปกครองนะครับระบอบการปกครองแบบหนึ่งซึ่งการบริหารอำนาจรัฐมาจากเสียงข้างมากนั่นเองนะครับอของพลเมืองผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยนะครับอำนาจอธิปไตยนะครับก็คือพลเมืองนะครับโดยพลเมืองอาจให้อำนาจของตน ด้วยตนเองหรือผ่านผู้แทนที่เราเลือกขึ้นมานะครับ ที่เราเลือกขึ้นมานั่นเองนะครับ ใช้อำนาจแทนนะครับก็ได้ประชาธิปไตยอย่างยังอุดมคติที่ว่าพลเมืองทุกคนในชาติร่วมกันพิจารณากฎหมายและปฏิบัติ ของรัฐนะครับและการปฏิบัติของรัฐ กำหนดให้พลเมืองทุกคนมีโอกาสแสดง นั่นคือประชาธิปไตย นะครับแต่ตอนนี้เป็นยังไง เราก็พูดกันประชาธิปไตยประชาธิปไตยนะครับแล้วประชาธิปไตยมันเป็นเยี่ยงไรนะครับมันเป็นเยี่ยงไรอ่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับคิดว่าประเทศเราเป็นประชาธิปไตยหรือ นะครับไม่ใช่หรอกนะครับ อ่าไม่ใช่ประชาธิปไตยนะครับโดนปิดหูปิดตาปิดจมูกปิดนะครับปิดทั้งหมดก็ตายนะครับ นั่นก็คือประเทศไทยนะครับ รัฐบาลประกาศภาวะฉุกเฉินนะครับคำว่าภาวะฉุกเฉินนั้นนะครับมา มาจากตรงไหนนะครับเป็นเยี่ยงไรนะครับภาวะฉุกเฉินนะครับซึ่งสถานการณ์ฉุกเฉินหรือภาวะฉุกเฉินนั้นนะครับคือคือสถานการณ์อันอาจเป็นภัยต่อความมั่นคงนะครับความมั่นคงหรือ ความปลอดภัยแห่งรัฐนะครับแห่งรัฐหรืออันอาจทำให้รัฐตกอยู่ในภาวะคับขันหรือภาวะการรบนั่นเองนะครับหรือภาวะสงครามนั่นแหละนะครับก็คือสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ ซึ่งฝ่ายบริหารรัฐมีอำนาจประกาศว่าพื้นที่ใดนะครับพื้นที่ใด ที่ใด กำลังตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนั้นนะครับว่าโดยอาศัยอำนาจตามกฎหมายของรัฐนะครับ ซึ่งให้อำนาจพิเศษในการจัดการสถานการณ์ฉุกเฉินและมักเป็นกฎหมายที่มีบทบัญญัติบางประการนะครับมีบทบัญญัติบางประการนั่นเองนะครับที่เกี่ยวกับการกำจัดสิทธินะครับหรือเสรีภาพ บุคคล นั่นก็คือ ภาวะฉุกเฉินนะครับอย่างไรก็ดีนะครับอย่างไรก็ดีกฎหมายว่าด้วยสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับเป็นกฎหมายที่ให้อำนาจพิเศษแก่เจ้าหน้าที่นะครับ ไม่เป็นไม่เบ็ดเสร็จนะครับให้เจ้าหน้าที่ไม่เบ็ดเสร็จเท่ากฎอัยการศึก นะครับอำนาจนะครับได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะครับก็ ส่วนสถานการณ์ฉุกเฉินนั้นก็ยังไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ต่อมาวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนะครับอันนั้นช่วงที่ทหารกับประชาชนนั้นปะทะกันนั้นนะครับก็จะ ประมาณวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบแปด นะครับที่มีปัญหานะครับ ที่สะพานผ่านฟ้า แล้วก็พอวันที่ ยี่สิบ นั้นในหลวงนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้านะครับให้พลเอก สุจินดาคาประยูรนะครับและพลตรีจำลองศรีเมืองเข้าเฝ้านะครับ พ่อหลวงก็เลย เล็งเห็นนะครับว่าเฮ้ยปล่อยไว้ไม่ได้นะครับบ้านเมืองระส่ำระสายนะครับก็เลยมีพระบรมราชโองการนะครับโปรดให้ ผู้นำทางทหารนะครับก็เข้าเฝ้านั่นเองนะครับก็คือพลเอกสุจินดาคาประยูรและพลตรีจำลองศรีเมืองเข้าเฝ้ารับพระราชดำรัสนะครับ ซึ่งนำไปสู่การลาออก จากตำแหน่งของพลเอกสุจินดาคาประยูรนั่นเองนะครับ ในปีนั้นนะครับ พอวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะครับพลเอกสุจินดาคาประยูรลาออกจากตำแหน่งนะครับหลังจากเกิดการเคลื่อนไหว เรียกร้องประชาธิปไตยในเหตุการณ์พฤษภาทมิฬพลเอกสุจินดาคราประยูรนะครับลาออกจากตำแหน่งนะครับเนื่องจากว่ามีการเคลื่อนไหวของมวลชนนะครับ ถึงขั้นที่บ้านเมืองเราระส่ำระสายนะครับตอนนี้ไม่มีพ่อหลวงก็ไม่รู้จะเป็นเยี่ยงไรนะครับ นั่นก็คือช่วงเดือนพฤษภานะครับส่วนพอมาถึงเดือนสิงหาคมนั้นท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงนะครับท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงใหม่นะครับเปิดให้ ทำการบินนะครับโดยการบินไทยได้นำเครื่องบินแบบ Boeing เจ็ดสี่เจ็ดถึงสี่ร้อยนะครับที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในขณะนั้นทำการบินนะครับส่วนวันที่สิบสามกันยายนนะครับมีการเลือกตั้งนะครับมีการเลือกตั้งทั่วประเทศนะครับผลออกมา ผลออกมานะครับการเลือกตั้งนะครับเราไปที่การเลือกตั้งนะครับ อ่าก็อย่างที่บอกไปนะครับการเลือกตั้งนะครับหมายถึงการเป็นกระบวนการวินิจฉัยสั่งการนะครับ อย่างเป็นทางการซึ่งประชาชนเลือกปัจเจกนะครับบุคคลนะครับเพื่อดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับในการ เป็นกลไกนะครับในการขับเคลื่อนนั่นเองนะครับ กลับมาที่เหตุการณ์ต่อนะครับ เหตุการณ์นั้นนะครับการเลือกตั้งใน วันที่สิบสามกันยานะครับสิบสามกันยายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับ พรรคที่ได้คะแนนเสียง สูงสุดนั้นก็คือพรรคประชาธิปัตย์นะครับพรรคประชาธิปัตย์ได้คะแนนมาเป็นลำดับหนึ่งนะครับ ในครานั้นนะครับซึ่งพรรคประชาธิปัตย์นะครับก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่หกเมษายนปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้านะครับเป็นพรรคการเมืองจดทะเบียนที่เก่าแก่ที่สุดของไทยนะครับที่ยังดำเนินการอยู่นะครับพรรคมีสมาชิก ที่ได้แจ้งต่อนายทะเบียนพรรคการเมืองไว้นะครับเยอะมากนะครับ ถึงสองล้านกว่าเลยทีเดียวนะครับ สองล้านแปด สองล้านกว่านะครับสองล้านกว่ากว่าท่านนะครับ นับเป็นพรรคการเมืองที่มีสมาชิกที่มากที่สุดในประเทศไทยนั่นเองนะครับสมาชิกที่เยอะนะครับและมีสาขาพรรคจำนวนนะครับร้อยกว่าสาขาเลยทีเดียวนะครับ แรกเริ่มกว่าก่อตั้ง แรกเริ่มก่อตั้งเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมนะครับและนิยมเจ้านั่นเองต่อมานะครับปัจจุบันมีจุดยืนแบบ เสรีนิยมอนุรักษ์นะครับ ตัวนั้นนะครับก็คือพรรคประชาธิปัตย์นั่นเองนะครับ ส่วนหลังการเลือกตั้งแล้วนะครับวันที่ยี่สิบสามกันยายนนะครับวันที่ยี่สิบสามกันยายนนั้นนายชวนหลีกภัยนะครับดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสมัยแรกนะครับ นายชวนหลีกภัยก็ดำรงตำแหน่งนะครับ ส่วนเหรียญห้าบาทนะครับของปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านั้นนะครับ สามสิบห้ากับสามสิบหกนะครับที่ ทุกคนต้องการข้อมูลนะครับว่าอย่างไรที่เขาต้องการนะครับ ก็จริงๆแล้วนะครับเหรียญห้าบาทนั้น ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับส่วนมากแล้วจะเป็นเหรียญที่ปกติเสียมากกว่านะครับปกติเสียมากกว่า ส่วนที่เขารับกันนั้นนะครับอาจจะรับด้วย เป็นชุดนะครับรวบรวมปีพศนะครับ ขายแต่อาจจะเป็นราคาที่ไม่สูงเท่ากับราคา ยู เอ็น ซี นะครับ ก็ต้องขอบอกพี่ๆน้องๆด้วยนะครับไม่ว่าเดี๋ยวจะ หาว่าเอบอกราคา เจ็ดสิบแปดสิบ บาทต่อเหรียญนะครับพอไปแล้วราคาเพียง หกบาทเจ็ดบาทนะครับอันนั้นนะครับก็ต้องขอทำความเข้าใจนะครับกับพี่ๆน้องๆนะครับนักสะสม เพราะว่าเหรียญกระสาบนั้นนะครับราคาที่แสงทองสองทางหรือหลายๆช่องนะครับที่เขา ลงข้อมูลนะครับซึ่งเป็นราคานะครับไม่ว่าจะเป็นราคาหลักหมื่นหลักแสนนะครับอันนั้น เป็นราคาที่ทางกรมธนารักษ์นะครับหรือว่ากระทรวงการคลังต่างๆนะครับที่เขาทำราคาข้อมูลเปรียบเทียบนะครับราคา ยู เอ็น ซี นะครับที่ เอามาไว้ให้นะครับอันนั้นมีจริงๆนะครับเป็นราคาจริงๆที่เขาประเมินเอาไว้นะครับอ่าซึ่ง ราคา ยู เอ็น ซี กับราคา อี เอฟ นะครับ อี เอฟ ก็คือเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับ ยู เอ็น ซี ก็คือเหรียญที่ผลิตออกมาแล้วยังไม่ผ่านการใช้งานนั่นเองนะครับสภาพก็ยังดีอยู่นะครับสภาพยังสวยงามอยู่แต่ อี เอฟ นี้นะครับอ่าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมันขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนั่นเองนะครับสภาพของเหรียญนะครับมันก็เหมือนกับ ทองคำนะครับคล้ายๆกับทองคำนั่นแหละนะครับท่านซื้อทองคำออกมาหนักหนึ่งบาทนะครับในราคา สองหมื่น บาทเดินออกจากร้านมาเพียงแค่สิบนาทีเดินกลับเข้าไปขาย คุณจะไม่ได้ สองหมื่น บาทเท่าเดิม นะครับนั่นก็คือลักษณะ เป็นแบบนั้นนั่นเองนะครับก็เหมือนกันนะครับ ยู เอ็น ซี กับ อี เอฟ นะครับ อ่าส่วน ราคานั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับนักสะสมนะครับหรือว่าบุคคลที่เขาต้องการเหรียญรุ่นนี้นั่นเองนะครับว่าเขาต้องการแบบนี้เขารับซื้อในราคาเท่าไรนั่นเองนะครับ อ่านี่นะครับ ราคาจะไม่เท่ากับ ยู เอ็น ซี นะครับส่วน ยู เอ็น ซี นั้นนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านั้นนะครับผลิตออกมาทั้งสิ้น สี่สิบแปดล้านเก้าแสนสามหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับ อ่านั่นก็คือปีสามห้านะครับส่วนปีสามหกนั้นผลิตออกมา สี่สิบหกล้านเก้าแสนเก้าหมื่นสองพัน เหรียญนะครับอ่าส่วนราคา ยู เอ็น ซี นะครับราคา ยู เอ็น ซี ของเหรียญทั้งสองรุ่นสองปีพศนี้นะครับ ราคา ยู เอ็น ซี นั้นเท่ากันนะครับราคาอยู่ที่แปดสิบ บาทนั่นเองนะครับส่วนราคาเหรียญที่ออกมาใช้หมุนเวียนในตลาดแล้วนะครับหรือ อี เอฟ นะครับ อี เอฟ นั้นอ่าก็ขึ้นอยู่กับคนซื้อแล้วก็คนขายนะครับก็ติดต่อสอบถามกันนะครับ ส่วนอีกเหรียญหนึ่งที่พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาให้ความสนใจนะครับก็คือเหรียญสิบบาทเหรียญนี้ นะครับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นั่นเองนะครับซึ่งทำไมถึงบอกว่าเหรียญนี้ ด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหน้านี้นะครับ ที่พี่ๆน้องๆสอบถามมาเยอะมากๆนะครับเยอะมากๆอ่าแสงทองสองทางตอบจนเสียงไม่มีนะครับ <laughs> แสงทองสองทางตอบพี่น้องจนเสียงไม่มีนะครับซึ่งเป็นเหรียญนะครับหลายๆปีพศนะครับไม่ใช่ปีพศเดียวแต่เหรียญนี้หยิบยกมาเพียงแค่หนึ่งเหรียญหนึ่งปีพศเท่านั้นเองนะครับซึ่งเป็นปัญหาเดียวกันนะครับอ่านั่นก็คือเหรียญ อันนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบที่พี่ๆน้องๆติดต่อสอบถามมานะครับหนึ่ง ปั๊มเบี้ยวนะครับหนึ่งปัญหาปั๊มเบี้ยวสอง สละหายนะครับสระอูสระอุนะครับภู ดุลนะครับภูมิพลอดุลยเดชนะครับสระอูสระอุไม่มีนั่นเองนะครับก็ พี่ๆน้องๆสอบถามมาว่าเหรียญ สละหายนั้นมีราคาหรือไม่นะครับ ส่วนราคานะครับราคานั้นถ้าเป็น ยู เอ็น ซี นะครับ ยู เอ็น ซี ก็อย่างที่แสงทองเคยแจ้งไปนะครับเคยแจ้งไปนั้นนะครับปีห้าสิบนั้นอยู่ที่หกสิบบาทนะครับ ยู เอ็น ซี นะครับส่วน อี เอฟ นะครับส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้งานนั้นนะครับ อ่าก็ต้องถ้าเป็นเหรียญปกตินะครับที่สละหายนี้นะครับปกติสละหาย อี เอฟ นั้นราคาก็แทบจะไม่ต่างจากหน้าเหรียญนะครับ ที่เหรียญที่ไม่มี ความพิเศษนะครับอันนี้พูดถึงเหรียญที่ไม่มีความพิเศษนะครับสละหายนั้นเป็นเพียงที่ปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งเขาปั๊มจากนิกเกิลนะครับระหว่างนิกเกิลกับทองเหลืองนั้นมันห่างกันมากเกินไปเท่านั้นเองนะครับเกิดการเบลอหรือว่าเกิดการปั๊มห่างนะครับเคลื่อนจึงทำให้สละนั้นหายนะครับยังไม่ถือว่าเป็นเหรียญที่ผิดปกติแต่อย่างไรนะครับ ส่วนนั้นนะครับส่วนที่จะ ให้มีราคานั้นก็คือเหรียญที่ปั๊มเบี้ยวมากๆนะครับมองเห็นได้ชัดเจนนะครับและก็เนื้อเกินต่างๆนั่นเองนะครับอย่างที่แสงทองสองทางเคยทำคลิปออกมาหลายๆคลิปนะครับอันนี้ก็ต้องขอแจ้งพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาด้วยนะครับสละนั้นเป็นเพียงเล็กๆน้อยๆนะครับก็ไม่ถือว่าเป็นเหรียญมีความพิเศษอะไรนะครับส่วนที่มีความพิเศษนั้นก็คือพวกเหรียญตลก นะครับเหรียญปั๊มเบี้ยวไส้แตกนะครับแล้วก็ รุ้งนะครับเหรียญรุ้งเหรียญรัศมีวงเดือนนะครับหรือว่าอะไรที่มัน ดูแล้วมันผิดแปลกไปจากเดิมนะครับผิดแปลกไปจากเหรียญที่มันควรจะเป็นปกตินั่นเองนะครับอ่าแต่ไม่ใช่เกิดทีหลังนะครับแต่ไม่ใช่เกิดทีหลังนะครับต้องขอย้ำพี่ๆน้องๆนะครับอ่าไม่ใช่เกิดทีหลังนะครับอ่าต้องเกิดจากการผลิตเท่านั้นนะครับเหรียญที่จะมีราคานะครับอ่าไอเหรียญที่แตกลายงานหรือว่าเหรียญที่เป็น อะไรอะ เหรียญแตกลายงาหรือเหรียญ ตกทรายอะไรนั้นนะครับก็อันนั้นก็เกิดทีหลังนะครับเกิดทีหลังก็ต้องไปมองกันว่า ความสวยงามนะครับต้องไปมองความสวยงามนะครับว่าเหรียญนั้นนะครับเมื่อแตกลายงาแล้วนะครับมีความสวยงามมากน้อยขนาดไหนนะครับแล้วก็เหรียญตกทรายนะครับที่เกิดจากอะไรก็ช่างนะครับอันนั้นมีความสวยงามมากน้อยขนาดไหนมีความต้องการมากน้อยขนาดไหนนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้นั้นนะครับแสงทองสองทางก็ขอฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องแสงทองสองทางด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับแสงทองสองทางนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับกดกระดิ่งเพื่อ ไม่ให้พลาดข้อมูลนะครับเพราะว่าเดือนนี้นะครับปลายเดือนนี้นะครับแสงทองสองทางมีทริปนะครับอาอาจจะ เดินทางผ่านบ้านใครนะครับเดี๋ยวอาจจะไปทางไหนนั้นนะครับเดี๋ยวดูแผนก่อนนะครับดูแผนก่อนว่าเดี๋ยวจะไปอำเภอไหนนะครับก็ฝากพี่ๆน้องๆนะครับก็ติดตามกันนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ